สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ Mini-Project วิชา Selected Topic นะครับ ผมได้หัวข้อ Traffic Shaping and Traffic Policy นะครับ ก่อนอื่นเราจะมา config ตัว IP นะครับ ทั้งสองฝั่งของเราเตอร์ จากนั้นนะครับเราก็จะมา config ในตัว IP ฝั่ง Client และฝั่ง Server นะครับ ต่อไปนี้ก็คือจะเป็นการทดลองFTP เข้าไปในตัวฝั่ง Server นะครับ เพื่อจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ดูว่า bandwidth ณ ขณะที่ยังไม่มีการจำกัดมีอยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งนี้ผมก็จะมาใช้ Client ตัวที่ 2 นะครับทำการดาวน์โหลดไฟล์เพื่อจะดู bandwidth ซึ่ง bandwidth จะทำการแชร์กัน 2 เครื่องนะครับ จากเครื่อง 1 ไปเครื่อง 2 ก็คือ bandwidth เราจะมีอยู่ประมาณ 160K นะครับ ก็จะแชร์กันออกไปเราก็จะมาทำการจำกัด bandwidth นะครับ แต่จะจำกัดเป็นพอร์ต ก็คือพอร์ต Fast Ethernet ที่ 0/1 นะครับ ในตัว Traffic Rate ก็จะใช้เป็น 640K นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า bandwidth จะลดลงมา เหลือประมาณ 40K นะครับ ก็ 640K หาร 8 ก็จะเหลือประมาณ 40K 80K ครับ แล้วก็มาแชร์กันระหว่างเครื่อง 1 กับเครื่อง 2 คราวนี้นะครับผมก็จะมาทำการปรับลดเหลือ 64K นะครับ ซึ่ง bandwidth ก็จะเหลือประมาณ 8K แล้วก็จะหารแชร์กันระหว่าง 2 เครื่องนี้ครับ โดยในแต่ละเครื่องก็จะได้ไม่น่าเกิน 8K ครับ แต่ก็จะหารแล้วก็จะอยู่ประมาณคนละ 4K หรือ 3K ครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาทำการ Traffic shaping เป็นแบบกรุ๊ปนะครับ ซึ่งตอนอันนี้ผมก็จะ no ตัว rate ออกไป แล้วก็สร้าง access list มานะครับ เป็น 2 กรุ๊ป ซึ่งกรุ๊ป 101 ผมจะ ให้เป็นเครื่อง 1 กับเครื่อง 2 กรุ๊ป 102 ผมจะให้เป็นเครื่อง 3 นะครับ แล้วก็จะทำการ Traffic shaping เป็นกรุ๊ป 2 กรุ๊ป แล้วก็มาทำ Traffic shaping เป็นแบบกลุ่มนะครับ ซึ่งวิธีการก็จะคล้ายเหมือน RAID นะครับ เลือก port interface ที่ต้องการออกแล้วก็ มากำหนดเป็นกลุ่มว่ากลุ่มที่ 101 จะให้ bandwidth มีขนาดเท่าไหร่ แล้วกลุ่ม 102 มี bandwidth ขนาดเท่าไหร่ ซึ่งในที่นี้ 101 ผมตั้งไว้ 640K ครับ ซึ่ง จะได้ 80K และเครื่อง 1 เครื่อง 2 ก็จะโหลดได้ประมาณ 40K บวกลบ ส่วนเครื่องที่ 3 นะครับ ก็จะยังไม่มีการกำหนด Traffic shaping นะครับ ซึ่ง bandwidth จะมากกว่า 40K ก็คืออันนี้เขาก็จะตัดจากตัว 80K คือ 1 กับ 2 แล้วก็เหลือเท่าที่เขาเหลืออยู่ครับ เนื่องจากว่า bandwidth เรามีอยู่ประมาณ 160K นะครับว่าจะทำเป็น Traffic Policy นะครับ ซึ่งเราใช้ Access List ตัวเดิม ก็คือกลุ่มที่ 101 จะเป็นเครื่อง 1 กับเครื่อง 2 กลุ่ม 102 จะเป็นเครื่อง 3 นะครับ ในการทำก็คือเราจะสร้างคลาสขึ้นมา class map แล้วก็จะให้ match กับ Access List ตัวนั้นนะครับ เราก็จะไปใช้ policy ซึ่งใน policy map ก็จะ map กับตัวคลาสที่เราสร้างไว้เช่นกันนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าคลาสนี้เราใช้ความเร็ว หรือจำกัด bandwidth เท่าไหร่ ซึ่งในกลุ่มที่ 1 นะครับ ก็คือจะ map access list 101 แล้วก็ตั้ง policy ไว้ที่ 640K นะครับ ซึ่งในกลุ่มที่ 2 นะครับ ผมจะ match กับ Access Group ที่ 102 โดย policy ผมจะตั้งไว้ประมาณ 500K ครับ เพื่อจะได้ดูความแตกต่างเวลาทั้ง 3 เครื่องดาวน์โหลดพร้อมกัน ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการ config ในตัวตรง port F0/1 นะครับ ให้มี Service Policy ตาม Policy ที่เรากำหนดไว้นะครับ ต้องมีการมาบอกในฝั่งของ Interface ก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะทำการดาวน์โหลดทั้ง 3 เครื่องครับ ฝั่งเครื่อง1เครื่อง2นะครับ ตั้งไว้ว่า 640K ซึ่งก็จะเหลือประมาณ 80K นะครับ ส่วนเครื่อง 3 จะตั้งไว้ที่ 500K ครับ อันนี้ก็คือ 80K ก็คือจะหารครึ่งนะครับ แชร์2เครื่อง โดยฝั่งเครื่องที่ 3 นะครับ ก็จะดาวน์โหลดได้ประมาณ 62K 64K ประมาณนี้ครับ บวกลบ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของการทำ Traffic Shaping แล้วก็ Traffic Policy ครับ ขอบคุณครับ